แม่แล้วก็เพื่อนบ้านที่เป็นเด็กอะค่ะเขาก็เลยเหมือนชวนกันว่าเอองั้นเราเล่นซ่อนหากันไหมทุกคนก็แบบว่าโอเคแยกย้ายกันไปซ่อนรวมถึงคุณแม่ด้วยค่ะเพื่อนที่เขาต้องเป็นคนหาเนี่ยก็เจอเพื่อนทุกคนละแล้วทีเนี้ยก็เหลือคุณแม่เป็นคนสุดท้ายที่ยังหาไม่เจอสักพักนึงเหมือนก็มีคนไปเจอแม่อยู่ตรง ด้านหลังประตูที่หนึ่งแม่ก็บอกว่าจริงๆอะคืออยู่ตรงเนี้ยตั้งนานแล้วแต่ก็ รู้สึกว่าตัวเองอะเหมือนโดนผีอำ
ย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อน อากาศจะร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาที่เด็กๆทุกคนรอคอยที่จะได้เล่นสนุกกับญาติพี่น้องที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านจะมารวมตัวกันที่บ้านของคุณแม่ของคุณปามี่ ซึ่งตอนนั้นยังเป็นแค่เด็กหญิงตัวเล็กๆ อายุราวๆ หกถึงเจ็ด ขวบ เราจะขอเรียกเธอว่าน้องแก้ว บ้านของน้องแก้วเป็นบ้านไม้เรือนไทยแบบโบราณทั้งหลัง บ้านมีทั้งหมดสองชั้น และมีใต้ถุนสูงโปร่ง วันนั้นที่บ้านมีงานบุญเล็กๆ พวกผู้ใหญ่กำลังขมักเขม้นกับการทำอาหารและเตรียมงานกันอยู่ ส่วนพวกเด็กๆก็วิ่งเล่นไล่จับกันอย่างสนุกสนาน พอเริ่มเหนื่อยก็มานั่งเล่นขายของ เล่นหมากเก็บกันรอบบริเวณบ้านแบบไม่มีทีท่าที่จะหยุดพัก เสียงหัวเราะดังเจี๊ยวจ้าวไปทั่ว ด้วยความที่นานๆทีจะได้กลับมาเจอมาเล่นกับญาติพี่น้อง ทำให้ลืมเหนื่อยลืมร้อนกันเลยทีเดียว เมื่อพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลง อยู่ในช่วงกำลังจะตกดิน แสงแดดสีส้มเริ่มสาดส่องลอดผ่านช่องไม้ของตัวบ้าน บรรดาเด็กๆก็เริ่มเบื่อการเล่นไล่จับ บวกกับความเหนื่อยล้าทำให้การเล่นไล่จับไม่สนุกอีกต่อไป และในจังหวะที่ลมเย็นวูบแรกของยามเย็นพัดมานั่นเอง เพื่อนคนหนึ่งก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่า ใกล้ค่ำแล้ว แสงแบบนี้แหละเหมาะที่สุด เรามาเล่นซ่อนหากันเถอะ เด็กทุกคนเห็นดีเห็นงามตามกันหมด รวมถึงน้องแก้วเองก็พยักหน้าอย่างตื่นเต้น เมื่อเป่ายิงฉุบเรียบร้อยแล้ว เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มได้เป็นคนหา ทุกคนก็วิ่งแยกย้ายกันไปหาที่ซ่อน น้องแก้ววิ่งไปทางหลังบ้าน ที่มีโอ่งน้ำดินเผาใบใหญ่วางเรียงราย มีกองฟางเก่าๆอยู่รอบๆ และที่มุมหนึ่ง มีประตูไม้บานเก่าที่ปิดตายอยู่บานหนึ่ง มันเป็นประตูของห้องเก็บของเล็กๆ ที่ไม่มีใครได้ใช้งานมานานแล้ว น้องแก้วคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่ซ่อนที่ดีที่สุด เธอจึงค่อยๆแง้มประตูบานนั้นออกช้าๆ ด้วยความตื่นเต้นของเด็กน้อยคนหนึ่งที่จะต้องรีบหาที่ซ่อน ทำให้น้องแก้วลืมนึกไปว่าที่ซ่อนนั้นจะสกปรกและน่ากลัว ทำให้เธอตัดสินใจเลือกที่จะซ่อนในห้องนี้ที่ดูจะหาตัวได้ยากที่สุด ข้างในห้องนั้นมืดสนิท และเหม็นอับ เต็มไปด้วยกลิ่นฝุ่นและไม้เก่าๆ มีเพียงแสงสลัวๆจากภายนอกที่ส่องเข้าไปพอให้เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มจากของที่วางระเกะระกะอยู่ น้องแก้วค่อยๆแทรกตัวเข้าไปด้านหลังประตู แล้วปิดมันลงเบาๆ เหลือเพียงช่องแง้มไว้เล็กน้อยพอให้มองเห็นด้านนอก เวลาผ่านไปราวๆครึ่งชั่วโมง น้องแก้วได้ยินเสียงเพื่อนที่เป็นคนหาเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ โป้งคนนั้น โป้งคนนี้ เสียงเพื่อนร้องโป้งคนอื่นๆดังขึ้นเป็นระยะระยะ จนกระทั่งเสียงนั้นเงียบไป เหลือเพียงน้องแก้วคนเดียวที่เพื่อนยังหาไม่เจอ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ น่าจะเกือบสองชั่วโมงได้ ความเงียบเริ่มเข้ามาแทนที่เสียงหัวเราะ น้องแก้วได้ยินเสียงเพื่อนๆเริ่มเรียกหาเธอ แก้ว ออกมาได้แล้ว เลิกเล่นแล้วนะ เธอยิ้มกับตัวเองอยู่ในความมืดนั้น ภูมิใจที่ตัวเองซ่อนได้เก่งที่สุด เธอคิดว่าจะแกล้งซ่อนต่ออีกสักพัก แต่แล้วเธอก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ อากาศในห้องเก็บของที่เดิมเคยร้อนอบอ้าวกลับเย็นเยือกขึ้นมาอย่างฉับพลัน น้องแก้วขนลุกชันไปทั้งตัว สัญชาตญาณร้องเตือนว่าเธอไม่ได้อยู่ในห้องนี้คนเดียวอีกต่อไป สายตาของเธอถูกดึงดูดไปยังมุมที่มืดที่สุดของห้อง มุมที่แสงสลัวจากภายนอกส่องไปไม่ถึง เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนนิ่งอยู่ในเงามืดนั้นกำลังยืนจ้องมองเธอไม่วางตา น้องแก้วพยายามจะขยับตัวเพื่อเปิดประตูออกไป แต่ร่างกายของเธอกลับแข็งทื่อ ตอนนี้เธอทำได้เพียงลืมตา แต่ขยับตัวส่วนไหนก็ไม่ได้เลย เธอพยายามจะส่งเสียงเรียกเพื่อนอย่างสุดเสียง แต่ก็ไม่มีเสียงของเธอเล็ดลอดออกมาจากลำคอ ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังปิดปากเธอเอาไว้ เธอพยายามจะเคาะประตูเพื่อส่งสัญญาณให้คนข้างนอกได้ยิน แต่เธอก็ทำไม่ได้เพราะเธอขยับได้เพียงแค่ลูกตาเท่านั้น ตอนนี้เธอไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้อีกต่อไป ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว เธอเห็นเพื่อนๆเดินผ่านประตูไปมาอยู่ด้านนอก บางคนถึงกับลองผลักประตูบานนี้เบาๆ แต่ก็ไม่มีใครเปิดเข้ามา จังหวะนั้นทำให้เธอรู้แล้วว่าพวกเขาน่าจะมองไม่เห็นเธอ เหมือนกับว่าตัวตนของเธอได้เลือนหายไปจากตรงนั้น ด้านนอกประตูนั้นความสนุกสนานกลายเป็นความวิตกกังวล เด็กๆวิ่งหน้าตาตื่นไปบอกผู้ใหญ่ว่าหาแก้วไม่เจอ ผู้ใหญ่ที่ได้ยินดังนั้นก็เริ่มใจไม่ดี จากการตะโกนเรียกหาธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นการเดินหาอย่างจริงจังทุกซอกทุกมุมของบ้าน น้องแก้วได้ยินทุกเสียงที่คนข้างนอกพยายามตามหาเธอ ด้วยความเป็นเด็กเธอก็ทำได้เพียงพยายามส่งเสียงเรียกว่าหนูอยู่ตรงนี้ มีใครเห็นหนูไหม แต่ก็ไม่เป็นผล น้องแก้วเริ่มสติแตกร้องไห้โฮพยายามส่งเสียงให้ดังที่สุดในชีวิต แต่ก็ไม่มีใครเห็นเธอ แม้แต่เพียงเพราะประตูบานเก่าๆกั้นตรงกลางเท่านั้น แก้วเอ๋ย อยู่ไหนลูก ออกมาเถอะนะ เย็นมากแล้ว เสียงของผู้เป็นแม่ตะโกนเรียกด้วยความเป็นห่วง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ เวลาผ่านไปจนเกือบจะค่ำบรรยากาศเริ่มทวีความน่ากลัวขึ้น คุณยายของน้องแก้วที่เห็นท่าไม่ดี จึงตัดสินใจทำในสิ่งที่คนโบราณเชื่อกัน ท่านไปจุดธูปเดินไปปักที่ศาลพระภูมิเจ้าที่กลางแจ้ง คุณยายพนมมือขึ้นไหว้ ปากก็พึมพำ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย หากท่านบังตาหรือนำหลานของข้าไปซ่อนไว้ที่ใด ขอได้โปรดเปิดทางให้เราหาเจอด้วยเถิด อย่าได้ทำโทษเด็กตาดำๆเลย และทันใดนั้นเอง เพื่อนบ้านคนหนึ่งที่เดินหาจนเรื่องท้อใจ เดินกลับมาพิงประตูห้องเก็บของบานนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาลองออกแรงผลักมันให้แรงขึ้นกว่าเดิม และภาพที่ทุกคนเห็นคือร่างของน้องแก้วที่นั่งขดตัวตัวสั่นเทาอยู่หลังประตู ดวงตาของเธอเบิกโพลงจ้องมองทุกคนอย่างตื่นกลัว ริมฝีปากซีดเผือด น้ำตาไหลอาบแก้มแต่ไม่มีเสียงร้องไห้ใด ๆ ออกมา ทุกคนรีบพุ่งตัวเข้าไปประคองเด็กหญิงออกมาจากห้องมืดนั้น ทันทีที่ร่างของเธอพ้นจากธรณีประตู น้องแก้วก็ปล่อยโฮออกมาอย่างสุดเสียง ราวกับเพิ่งหลุดพ้นจากพันธนาการที่มองไม่เห็น หลังจากปลอบโยนกันอยู่พักใหญ่ น้องแก้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังด้วยเสียงสั่นเครือ เธอติดอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา เห็นทุกคนได้ยินทุกอย่าง แต่ขยับไม่ได้ พูดไม่ได้ เหมือนมีใครบางคนยืนบังตัวเธอไว้ในเงามืด เรื่องราวเหมือนจะจบลงแค่นั้น แต่ปริศนาที่แท้จริงกำลังจะถูกเปิดเผย เมื่อคุณตาของน้องแก้วกลับมาจากธุระข้างนอก ท่านได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ท่านเป็นหมอเป่า หรือผู้มีวิชาอาคมเก่าแก่ของหมู่บ้าน ท่านเดินสำรวจรอบๆบ้านอย่างช้าๆ ราวกับกำลังมองหาสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แล้วสายตาของคุณตาก็ไปหยุดที่ในห้องเล็กๆ ห้องหนึ่ง ไม่ใช่ห้องเก็บของที่น้องแก้วไปซ่อน แต่เป็นห้องพระเล็กๆของท่านเอง สิ่งที่ท่านเห็นทำให้ท่านถึงกับอุทานออกมาว่า พานครู บนหิ้งบูชาพานครูของท่านที่ปกติจะตั้งอยู่อย่างสงบ แต่ตอนนี้มันล้มคว่ำตะแคงอยู่ ข้าวตอกดอกไม้และเครื่องบูชาต่างๆ กระจัดกระจายไม่เป็นที่เป็นทาง คุณตารู้ได้ทันทีว่า พานครูนี้ไม่ใช่พานธรรมดา แต่มันคือที่สถิตของครูบาอาจารย์ที่ท่านนับถือ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่านและคนในบ้าน การลบหลู่หรือทำอะไรผิดพลาดกับพานครูถือเป็นเรื่องร้ายแรงอย่างยิ่ง คุณตาหันไปถามน้องแก้วว่าได้เข้าไปเล่นในห้องพระหรือไม่ เด็กหญิงส่ายหน้า แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่า ก่อนที่จะวิ่งไปซ่อนที่ห้องเก็บของ เธอวิ่งผ่านห้องพระห้องนี้และอาจจะเผลอวิ่งชนหิ้งจนพานครูล้มลงโดยไม่รู้ตัว คุณตาถอนหายใจยาว ท่านบอกกับทุกคนว่าที่น้องแก้วหายไปไม่ใช่เพราะผีสางที่ไหน แต่เป็นเพราะครูของท่านเอง ท่านคงโกรธที่เด็กน้อยไปเล่นซนจนทำของบูชาล้มระเนระนาด ท่านจึงซ่อนน้องแก้วไว้เป็นการสั่งสอน บังตาไม่ให้ใครเห็น ตรึงร่างไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อน เหตุการณ์ในวันนั้นกลายเป็นที่เล่าขานกันในหมู่บ้านว่า น้องแก้วถูกผีเอาไปซ่อน มันเป็นบทเรียนที่น่าสะพรึงกลัว ที่สอนให้รู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็น ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ